สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ อย่าปล่อยให้มารทำลายพุทธศาสนา มารคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน หลายท่านอาจจะเดาว่ามารคือคนที่ทำให้พุทธศาสนาเสื่อม แล้วใคร คนนั้นคือใคร เรานึกถึงเรื่องราวนะครับความไม่ดีไม่งามในพุทธศาสนานะครับในขณะนี้นะ ที่มีข่าวว่าพระ ปาราชิกนะเพราะว่าไปเสพเมถุนกับสีกา นะมีการลักทรัพย์เพื่อไปเปสีกา นะหรือมีการลักทรัพย์ไปใช้ไม่ตรงประโยชน์นะของกิจการของสงฆ์เป็นต้น คำถามคือ แล้วใครคือมาร พระ ที่ปาราชิกนะครับแล้วก็ เกิดการทุศีลขึ้นเนี่ย เป็นมาร หรือว่าสีกานะที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพระเป็นมาร นะครับ หรือว่ามารเป็นอมนุษย์ ที่สร้างเรื่องราวแบบนี้ขึ้น นะครับจริงๆแล้วอะไรเป็นมาร แล้วคราวนี้ถ้าเรามองว่าแล้วคนที่ติดตามข่าวสาร ในเรื่องของวงการสงฆ์ นะครับแล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะมีการไปด่าพระทุศีลพระ นะครับที่ปาราชิกและเป็นอรัชชีเหล่านี้เนี่ย นะว่าเป็นพระที่ใช้ไม่ได้ นะเป็นพระที่ไร้ ยังอายไม่มีความละอาย แต่คนที่ด่าเหล่านี้เนี่ย เมื่อมองย้อนดูกับจิตใจตัวเองเนี่ย เคยมองย้อนกลับเข้าดูจิตใจตัวเองไหม ว่าจิตใจตัวเองเนี่ย มีศีลห้าที่บริบูรณ์แล้วหรือยัง มีศีลห้าที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างพร้อยแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้น คนที่ศีลห้ายังไม่บริบูรณ์ศีลห้ายังขาดอยู่ ยังทะลุอยู่ยังด่างพร้อยอยู่เนี่ย แล้วไปด่า นะไปตำหนิ นะครับบรรดาพระทั้งหลายนะที่ปาราชิก นะที่ เป็นอรัชชีเนี่ย เอาสรุปแล้วเนี่ย มารอยู่ที่ไหน หรือคนด่า นะพระทุศีล นะครับ อรัชชีเหล่านี้เนี่ยก็เป็นมารไปด้วย สรุปว่าตอนนี้เนี่ย มี3มารละ มารแรกก็คือพระอรัชชี นะคือพระที่ปาราชิก ทุศีล แล้วไม่ยอมสึกออกไปไม่ยอมลาสิกขาออกไป แต่ยังอยู่หน้าด้านนะเป็นพระนะเพื่อจะหากินกับพระเหลืองอันนี้เป็นมารใช่ไหม หรือว่าสีกา ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง นะ มีส่วนในการเสพเมถุนกับพระ นะครับที่ เป็นอลัชชีเหล่านี้ ที่หวังทรัพย์สินเงินทอง เหล่านี้ เป็นมาร หรือว่าสาม คนทั่วไปนะ ซึ่งกำลังด่าพระทุศีลเหล่านี้นะกำลังตำหนินะพระอลัชชีเหล่านี้ตำหนิ นะสีกานะครับซึ่งเข้าไปทำให้พระอลัชชีเหล่านี้นะครับเกิดขึ้น แล้วบุคคลที่กำลังตำหนิด่า นะครับ พระอลัชชีเหล่านี้เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีศีลห้า ไม่บริสุทธิ์ ศีลห้ายังขาดอยู่ ศีลห้ายังทะลุ ยังด่างพร้อยอยู่ นะครับแล้วไปด่าพระอลัชชีไปด่าสีกาที่ทำให้เกิดอลัชชี นะครับแต่ตัวเองก็มีศีลห้าที่ไม่บริสุทธิ์สะอาดดีไม่ดีตนเองเนี่ย ในทางโลกนะยังเป็นคนทุจริตคอร์รัปชันซ้ำก็อีก ใครคือมารฮะ ใน3บุคคลที่ผมเล่าไปแล้ว ก็ลองคิดดูนะใครเป็นมาร นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดมุมมองหนึ่งนะให้เข้าใจมากขึ้นนะ ว่ามารจริงๆเนี่ยคืออะไร นะแล้วเราจะรู้เข้าใจและระมัดระวังมารนี้ได้อย่างไร นะ นี่บอกนะครับผมเปิดมาให้คิดนะ ว่ามารนี้มี3กลุ่มละ พระรัชชี หรือว่าสีกาที่ทำให้เกิดพระรัชชี หรือว่านะคนที่ไปด่าพระอรัชชีแต่ตัวเองศีลห้าไม่บริสุทธิ์ศีลห้ายังขาด ทะลุ นะครับด่างพร้อย หรือดีไม่ดีตัวเองเนี่ยจะเป็นคนทุศีลด้วย3กลุ่มนี้ เป็นมารหมดใช่หรือไม่ แล้วมารที่แท้จริงคืออะไร มารนั้นเป็นอมนุษย์ไหมนะ เอาละครับนะเพื่อจะมานะทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับเพื่อว่าเราอย่าปล่อยให้มารทำลายพุทธศาสนาเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อน นะว่า มารจริงๆเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ใจก่อน นะมารจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ใจ นะที่ใจที่พ่ายแพ้แก่อำนาจของกิเลสตัณหา หรือพูดง่ายคือมารที่แท้จริงเนี่ยมันก็คือกิเลสมารนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นพระ อรัชชี นะที่ปราชิกแล้ว นะทุศีลแล้ว แต่ยังไม่ยอมสึกไม่ยอมลาสิกขาไป นะกลายเป็นพระรัชชีเนี่ย ก็เพราะว่าพ่ายแพ้แก่มาร ใน เขาเรียกว่าพ่ายแพ้แก่กิเลสมารในจิตใจตนเอง สีกาผู้หญิงนะที่ไป ยุ่งเกี่ยวนะกับ ภิกษุหรือพระอรัชชีเหล่านี้ เพื่อหวังทรัพย์สินเงินทองเพื่อหวังนู่นนี่นั่น นะไปร่วมกระทำผิด เสพเมถุนกับภิกษุอรัชชีเหล่านี้ ก็เช่นเดียวกัน ผู้หญิงเหล่านี้ก็พ่ายแพ้แก่กิเลสมารในจิตใจตนเองใช่หรือไม่ คำตอบก็แน่นอนครับว่าใช่แน่นอน และประการที่3คน นะที่ไปด่าพระรัชชีไปตำหนินะสีกาที่ทำให้เกิดพระรัชชี เหล่านี้ว่าเป็นมาร แต่ นะบุคคลสาธารณะทั่วไปนะที่วิพากษ์วิจารณ์นะด่ากันสนุกปากนะสนุกสนานนะในสื่อสังคมออนไลน์ แต่ตนเองยังมีศีลห้าที่ไม่บริสุทธิ์ศีลห้าที่ยังขาด ยังทะลุยังด่างพร้อยอยู่ จริงๆแล้วตัวท่านเองเนี่ย ก็พ่ายแพ้แก่อำนาจของ กิเลสมารในจิตใจตนเองใช่หรือไม่ เมื่อศีลห้าท่าน ยังขาดอยู่ ยังทะลุอยู่ยังด่างพร้อยอยู่ คำตอบก็คือใช่ ก็แปลว่ามารที่แท้จริงเนี่ย มันคือมารในจิตใจ นั่นคือกิเลสมารหรือตัณหาสามนั่นแหละ นะก็คือไอ้ความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันก็คือมาร นะมันก็คือมารภายในจิตใจตนเองซึ่งคนทั้งสามกลุ่มเนี่ย คือพระอรัชชี คือสีกาที่ทำให้เกิดพระอรัชชี แล้วก็คนนะที่ไปด่าพระ นะไปด่าสีกานะที่เป็นอรัชชี นะและบุคคลที่ไปด่าเนี่ย นะก็เป็นคนที่ศีลห้า ขาด ศีลห้าทะลุศีลห้าด่างพร้อยและดีไม่ดีบุคคลที่ด่านี่แหละ เบื้องหลังจริงๆก็เป็นคนที่ทุศีลเป็นคนที่ทุจริตคอร์รัปชันนะเป็นคนที่ ไม่ได้ดีกว่านะสองกลุ่มแรกก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ มารเนี่ย มันจึงสามารถทำลายพุทธศาสนาได้ นะด้วยการที่ ไม่ดูที่จิตใจตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยนะครับก็ถูกมาร นะเล่นงาน นะตัวเองก็เป็นผู้ที่ปราชิกคือเป็นผู้ที่พ่ายแพ้แก่กิเลสมารภายในจิตใจตัวเอง เพราะอะไรฮะเพราะว่าผู้ที่นะจะพูดได้นะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะถึงสถานการณ์ต่างๆโดยที่ไม่เกิดความกระดากอายนะในจิตใจตัวเองเนี่ยผู้นั้นก็ควรจะเป็นผู้ที่ชนะกิเลสมารในจิตใจตัวเอง เป็นผู้ที่มีศีลห้าที่บริสุทธิ์เป็นศีลห้าที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างพร้อยแล้วใช่หรือไม่ ไม่เช่นนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่ากิเลสมารในจิตใจของ3กลุ่มเนี่ยคือพระรัชชี สีกาที่ทำให้เกิดพระรัชชีและบุคคลที่ด่าตำหนิวิพากษ์วิจารณ์พระรัชชีและสีกาที่ทำให้เกิดพระรัชชีเนี่ย กิเลสนะครับในจิตใจของทั้ง3กลุ่มเนี่ยมันก็นั่งหัวเราะ มานั่งหัวเราะเยาะ นะว่าตีกันเองด่ากันเองนะชาวพุทธเนี่ยตีกันเองด่ากันเอง พระด่าโยมโยมด่าพระด่ากันไปด่ากันมา แต่กิเลสชนะหมดเลยทั้ง3กลุ่มนี้คือกิเลสมาในจิตใจชนะหมดเลยชนะทั้งในพระอรัชชีชนะทั้งในสีกาที่สร้างพระอรัชชีชนะทั้งชาวบ้านนะครับที่ด่าตำหนินะพระที่เป็นอรัชชีและสีกาที่สร้างพระอรัชชี แล้วชาวบ้านที่ด่านั้นนะศีลห้าก็ไม่รักษาศีลห้านั้นก็ขาดก็ทะลุก็ด่างพร้อยสุดท้าย กิเลสมาในจิตใจของทั้ง3กลุ่มเนี่ยนั่งหัวเราะเลย เพราะว่าทั้ง3กลุ่มนี้ปาราชิกหมดคือเป็นผู้ที่พ่ายแพ้แก่กิเลสมารในจิตใจตนเองทั้งหมดเลย คำถามคือจริงไม่จริง ถ้าลองไปขบคิดดูนะ ผมบอกว่าอย่าปล่อยให้มารทำลายพุทธศาสนา แต่ถ้าจะสงสัยเอาอย่างนั้นนี่ห้ามผมวิพากษ์วิจารณ์หรือ นะถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงความไม่ถูกต้องและเรามองย้อนดูกับจิตใจตัวเองนะ ว่าตัวเราเองเนี่ยพ่ายแพ้แก่กิเลสมารภายในจิตใจตัวเองไหม ตัวเราเองรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยที่ศีลห้าไม่ขาด ศีลห้าไม่ทะลุศีลห้าไม่ด่างพร้อยไหม สิ่งนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ นะครับในการที่จะรักษาพระศาสนา ไม่ให้มารมันทำลายพุทธศาสนาได้ดีที่สุด ก็คือทุกคนเนี่ยน้อมเข้าสู่จิตใจตัวเองดูเข้าไปจิตใจตัวเอง นะไม่ปล่อยให้มารในจิตใจตัวเองเนี่ยทำลายพุทธศาสนา นะไม่ใช่ว่าด่ากันมันนะทั้ง3กลุ่มนี้ด่ากันมันเลย พระก็ด่าโยมโยมก็ด่าพระ นะพระบอกว่า ฆราวาสต้องมีศีลห้านะศีลฆราวาสก็บอกว่าพระต้องมีธรรมวินัย สุดท้ายนะทั้งพระทั้งฆราวาสต่างก็โยนกันไปโยนกันมานะพระ ก็ไม่อยู่ในพระธรรมวินัย นะโยมชาวบ้านก็ไม่อยู่ในศีลห้า สุดท้าย กิเลสเอาไปกินหมดเลยกิเลสมารชนะ พุทธศาสนาพ่ายแพ้ ธรรมะพ่ายแพ้เพราะอะไร เพราะมีแต่คนด่ากันมีแต่คนตำหนิกัน แต่ทุกคนปาราชิกหมดเลยคือพ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาภายในจิตใจตนเองหมดเลยทั้ง3กลุ่มนี้ เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะนั้นใครต้องการรักษาพระศาสนาก็คือการน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติที่กายวาจาใจตนเองให้เป็นคนที่มีศีลห้าที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ศีลห้าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างพร้อยจะเกิดประโยชน์ สูงสุดในพุทธศาสนา นะก็จะเป็นการไม่ปล่อยให้มารทำลายพุทธศาสนาได้นะอย่าปล่อยให้มารทำลายพุทธศาสนานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ